สวัสดีค่ะ อันนี้พี่จูเป็นคานิโอนะคะ พี่จูจะมาเรื่องราวดาบพิฆาตอสูรมาให้นะคะ วันหนึ่ง บ้านภูเขา ทันจิโร่เป็นพี่ใหญ่ของเนสโกะวันหนึ่งเนสโกะถูกฆ่าตายหมดแล้วพี่ทันจิโร่จะกล้าหลุดไปหาเนสโกะจังเลย ทีนี้ คันนี้ ทีนี้คันนี้ออกก็มาปราบจากเนสโกะจัง ทีนี้เนสโกะจังหลบได้ค่ะ เนสโกะจังหลบได้ทีนี้
แล้วคาเนโอะโดนปีศาจฆ่าใช่ไหมคะ หรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะ เนสโกะโดนเข้าไปในหลุมดินทีนี้ทันจิโร่ค่ะ แล้วก็ทีนี้เนสโกะก็ไปเกาะกุทามโยกับทันจิโร่
เหรอคะ
ใช่
เพราะอะไรถึงต้องเป็นปีศาจคะแล้วทำไมต้องคาบไม้ไผ่ด้วยคะ
เพราะว่าเนสโกะเป็นอสูรร้ายกัดคนได้ไฟแรงต้องคาบไม้ไผ่ไว้ก่อน
โอ้ถ้าไม่คาบนี่มันจะกัดคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่มันก็มีเลือด บูฟันบูซันฟันเลือดใส่เนสโกะเนสโกะฉังกระแดงเนสโกะฟันแหลมกัดเพื่อนจีมา เพื่อนจีโร่ พี่ชายช่วยไว้ทันนะเพราะว่ากิยูก็จะปราบเนสโกะจังนะ
เหรอคะ ดาบพิฆาตอสูรเป็นหนังสือการ์ตูนของประเทศญี่ปุ่นผจญภัยดาร์กแฟนตาซีเขียนโดยโคโยฮารุโกโตเกะ ดาบพิฆาตอสูรได้นำมาดัดแปลงสร้างเป็นการ์ตูนแอนิเมชันทางโทรทัศน์และสตูดิโอ หลังจากการออกอากาศทางโทรทัศน์สิ้นสุดลงก็ได้มีการประกาศสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันต่อทันทีซึ่งเป็นที่นิยมโด่งดังไปทั่วโลก เรื่องราวดาบพิฆาตอสูรเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นยุคโทโซคามาโดะ ทันจิโร่เป็นเด็กหนุ่มผู้มีจิตใจอ่อนโยนและเฉลียวฉลาด ในฐานะลูกชายคนโตของครอบครัวคนเผาถ่านเขาจึงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวจากการเผาถ่านไปขายหลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีอสูรบุกเข้ามาสังหารคนในครอบครัวของทันจิโร่เหลือเพียงแต่เขาและน้องสาวที่ชื่อเนสโกะเท่านั้น เนสโกะที่รอดตายมาได้กลับกลายเป็นอสูรไป ทว่าก็น่าประหลาดใจที่เธอยังคงมีความคิดและการแสดงอารมณ์อย่างมนุษย์หลงเหลืออยู่ หลังจากที่ทันจิโร่ได้ต่อสู้กับโทมิโอกะ กิยูนักล่าอสูรก็เดินทางผ่านมาและต้องการจะฆ่าเนสโกะ ที่กลับกลายเป็นอสูรไปแล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะเป็นนักล่าอสูรตามคำชักชวนของกิยู เพื่อทำให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์และชำระแค้นจากอสูรที่ฆ่าคนในครอบครัวของเขาให้จงได้
สวัสดีค่ะวันนี้กับอยู่ช่อง เพียจู Channel เพียงช่องเพียง Channel แล้ว
กดไลค์ กดแชร์ ใช่ไหมคะ กด Subscribe ให้น้องเจจูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆค่ะ บ๊ายบาย